พระมารดาแห่งแผ่นดินปิ่นสยาม เทิดพระนามพระจริยาสง่าศรี ศิลปาชีพเสริมสร้างทางชีวี ชาติเปรมปรีป่ารักน้ำชุ่มฉ่ำชน สิริโฉมสิริกิติ์สิริสมัย สิริชัยสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิริเลิศพันปีหลวงของปวงชน สิริมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางกัญญรัตน์สุนทรา ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ